วางใจแฟนนะครับ ขอเสียงหน่อยได้ไหม ขอบคุณมากครับ ไปสนุกกันเลย
เดี๋ยวพบทุนไทยต่อจากศรรามครับ แล้วก็แสดงลิเก พระเอกทุนไทย เฮ้ ซ่า
ใส่ย่อ เฮ้เร่งเสียงหน่อยนะ เจ็บใจแทบพังแต่เฮ็ดหยังบ่ได้
ลุกเต้นได้นะครับ
คนที่ทำร้ายใจคือคนที่ใจสุดรัก ยามคนรักมีคนใหม่ มองมุมไหนก็ลำบากยากใจแท้ เอาความไว้ใจไปใช้บ่ถูกทาง พูดให้ทุกอย่างดูสิยังเปลี่ยนแปลง คนมาแย่งก็บ่อาย คนหลายใจก็บ่แค่หัวใจช่างดำ โอ้ จังแม่เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดกันแท้นอบ่งอว่าใครจะช้ำกิ๊กนี้เป็นกอบเป็นกำตั้งใจทำบ่มีคำว่าพอ จังแม่เพิ่นคักคักก็บ่หันสงสารกันบ้างบ่นอ รอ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 มือใดน้อสิรู้ตอนกันมือใดน้อสิรู้ตอนกัน เออ จกมา เสียใจบ่ได้เสียใจบ่ได้เสียใจบ่ได้ดอกนะอย่าไว้ใจทางอย่าได้วางใจแฟนเสียใจบ่ได้เสียใจบ่ได้เสียใจบ่ได้ดอกนะอย่าไว้ใจทางอย่าได้วางใจแฟนอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าวางใจดีแค่ไหนก็ไว้ใจบ่ได้ดอกบอกกับหัวใจไว้เด้อ อัดเซิร์งหน่อย ขอมือแฟนคลับหน่อยนะครับขอบคุณมากครับ
เสียงดังๆหน่อย เก็บเสียงไว้สิบแปดสิบเก้าเลยเด้อ
เฮ้เฮ้ เป็นคือเสียงเพลงที่เขาว่าไว้ คนที่เราไว้ใจร้ายสุดประมาณ วันนี้เราโดนจังๆแฟนหักหลังแทบทุกวันเวรกรรมเวรกรรม จังแม่เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดกันแค่น้อ บ่งอว่าใครจะช้ำจิตมีเป็นกอบเป็นกำตั้งใจทำบ่มีคำว่าพอ จังแม่นมันคัดพักคอบ่ให้สงสารกันบ้างบ่นอ รอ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 เมื่อใดนอสิรู้ต้นกันเมื่อใดนอสิรู้ต้นกัน
เจ้าของทะเบียนรถนะครับดอชดาสอถุงนะครับสองสี่เก้าศูนย์
เชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้ดอกนะอย่าไว้ใจทางอย่าได้วางใจแฟนเชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้ดอกนะอย่าไว้ใจทางอย่าได้วางใจแฟนอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าวางใจ
ฮอนด้านะครับไปที่รถท่านด่วนครับ
ดีแค่ไหนก็ไว้ใจบ่ได้ดอกบอกกับหัวใจไว้เด้อ เชื่อใจบ่ได้ เชื่อใจบ่ได้ อย่าวางใจ แฟน เด้อ
ปรบมือหน่อยแล้ว ขอบคุณครับ โอ้โห ยังมีแรงปรบมือกันสุดยอดเลย
ขอบคุณมากครับ
ทำไมทำไมทำไมไม่ใส่ใส่ชุดแบบแดนเซอร์บ้าง
อะไรนะคะ
ทำไมไม่ใส่ชุดแบบแดนเซอร์บ้าง
ให้ให้ชอนใส่ชุดแบบนั้นเหรอ
ใช่ชอนนี่ครับ
และและคิดบ้างไหมถ้ากูใส่ไปแล้วไข่กูไม่ทะลักเหรอ กางเกงบ้าอะไรมีเป้าอยู่สามนิ้ว
เอ้าทำไมต้องอายอ่ะมันมันอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
นี่จมูกไข่บ้านพ่ออยู่บนนี้
อืม เอาทีแรกนึกนึกว่าคังคกครับ
ขอโทษ
พี่แบงค์อะทุกทีเลยอะ
รักหลอกจึงหยอกเล่นไง
หยอกแรงตลอด เหลือเหลืออีก
โอเคครับ
อีกท่านหนึ่งนักร้อง
ครับก็ ยังเหลือศิลปินอีกหนึ่งท่าน
เหลือ ศิลปินสุดท้ายนี่คือวัยรุ่นสุดแล้วนะ
อย่าไปพูดอย่างนี้
ทำไมครับ
พูดจาอะไรให้เกียรติเขาด้วยวันนี้วันไหว้ครู
ทำไมครับ
ทำไม
ไว้พ่อแก่
อ่ะ
ลองลองจากพ่อแก่
<laughs>
แดนเซอร์ไม่ต้องครับถ้าทูนไทยออกมาเต้น
ทำไมแดนเซอร์ไม่ต้อง
เดี๋ยวเขาจะกิ้งคนเดียวเล่าเวที
ครับก็
อันนี้คือสไตล์ของเขาเลย
ปากเสีย
อันทำไมอ่ะเพื่อนเพื่อนบอก
พูดจาอะไรเขาเต็มที่กับหน้าที่ของเขา
อ่าสุดยอด
ถูกต้องครับผม
แต่ลักษณะไม่ได้ขยันนะเหมือนดีด
คุณภาพ <laughs> เนี่ย
ก็ไปแซวเขา
โอเคครับก็
ครับก็วันนี้ศรรามน้ำเพชรนะครับก็พาทีมงานส่วนหนึ่งนะครับมาร่วมงานของพี่นพรัตน์ไม้หอมนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมงานของพี่นพรัตน์ในวันนี้นะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
และที่สำคัญอย่าลืมนะครับงานบวชของศรรามนะครับ ก็พรุ่งนี้รายการแฉนะครับตอนสี่ทุ่มครึ่งช่องแกรมมี่นะครับ
อ่าอย่าลืมนะครับเปิดชมกัน ก็ขอรับใช้เพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เสียงตบมือให้กับทีมงานของศรรามน้ำเพชรนะครับขอบคุณเป็น
มีโอกาสแล้วเจอกันนะครับ
พบกับ
อย่างสูงครับ
บ๊ายบายครับ
พี่ทูลพี่ทูลต่อเลย